เราจะมารีวิวเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลององค์ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ เราจะมารีวิวให้เห็นเนื้องานกันนะคะ นี่เป็นเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกานะคะ ผลิตจากช่างลังกานะคะ ก็ต้องบอกว่าเพิ่งส่งตรงมาถึงวันนี้เองเลยนะคะ เราก็จะมารีวิวให้เห็นงานกัน นี่เป็นงานทอง 22K นะคะ ก็ต้องบอกว่าฉ่ำวาวมากๆนะคะ รูปลักษณ์นะคะที่เห็นนะคะ ก็จำลองรูปลักษณ์เสมือนองค์พระธาตุเขี้ยวแก้วที่เมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกานะคะ เป็นการจำลองที่ออกแบบมาได้เสมือนจริงนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้หลายท่านบอกว่าเอ๊ะเป็นเจดีย์ได้อย่างไรนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เพราะว่าตรงบริเวณนี้เลยค่ะนะคะ ตรงบริเวณที่ออกแบบมาเป็นเหมือนพระเขี้ยวแก้วนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นงานทอง 22K นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นก็เรียกว่าเป็นพลอยนะคะ เป็นพลอยประดับด้วยพลอยสีแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สามารถนำพระธาตุนะคะ นี่นะคะ เป็นช่องที่สามารถนำพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุมาบรรจุได้เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าทรงคุณค่ามากๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นพลอยเหมือนกันนะคะ รอบนี้นะคะ จริงๆ รอบนี้เรามีสั่งมาหลายเลือกพลอยมาหลายสีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทยอยส่งมาพร้อมกับเจดีย์นะคะ ก็เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะเห็นงานให้เห็นกันก่อน 2 สีนะคะ ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีแดง นี่ เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ความสูงของเขาอยู่ที่ 4 นิ้ว ความกว้างก็ 4 นิ้วสำหรับเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้ว ภาษาสิงหลจะเรียกว่าทันตธาตุวะนะคะ แล้วก็การาดุวะนะคะ ก็ทันตธาตุวะก็คือพระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ ส่วนเจดีย์ก็คือการาดุวะเป็นภาษาสิงหล นี่ก็เรียกว่าได้อีกมุมมองหนึ่ง อีกเฉดสีหนึ่งนะคะ ก็มีความสวยใสฉ่ำของโทนสีมากๆ เดี๋ยวเรามาเปิดรูปลักษณ์สีนี้ให้ชมกัน นี่ค่ะ ก็เปิดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อาจจะอันนี้เป็นงานเพิ่งสั่งผลิตมาเลยนะคะ เพราะว่าสต็อกนี้ไม่มีแล้วนะคะ เราก็สั่งให้ช่างทำขึ้นมาใหม่เลยนะคะ นี่ ค่ะ สามารถนำมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุหรือบางท่านก็จะนำอัฐิพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ มาบรรจุนะคะ ด้านในนี้นะคะ ก็เรียกว่าทรงคุณค่าแด่การถวายบูชาเลยนะคะ 4 นิ้วนะคะ ความสูงความกว้างก็ 4 นิ้วเช่นกันนะคะ ก็นำมารีวิวให้หลายท่านที่สนใจกำลังมองนะคะ ให้ได้ชื่นชมงานกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ฝากเข้ามากดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ